วิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดี ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ
นาวาไทยป่วนไปทั่ว มั่วไปเรื่อย อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วช่อง Jaiyen Channel กับนาวาไทยป่วนไปทั่วมั่วไปเรื่อย วันนี้เราอยู่ที่อ่าวนางวิลล่าจังหวัดกระบี่ เดี๋ยวเราจะพาผู้ชมไปเล่นน้ำกัน เย้
โอเค ไป
Okay.
พร้อมแล้วมาเลย
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no. Oh no.
ได้ครับ
ตัวเด็กแล้วลูกตัวใหญ่พ่อตัวใหญ่ลูกตัวเล็กพ่อตัวเล็กแล้วตัวยาว
มาก่อนมาบอกเพื่อนๆก่อนว่าจะมาที่ไหนมาที่ไหน วันนี้เรามาที่ไหนครับพี่นาวา
วันนี้มาที่
วันนี้เราอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนตอนนี้ครับ เราอยู่ไหนกันครับ
อันนี้
อยู่สระว่ายน้ำที่อ่าว
อ่าวนางวิลล่าจังหวัดกระบี่
อ่าวนางวิลล่าจังหวัดมองกล้องนี่ครับ โก้ ว้าว เอาหลีกไอพี่โตโน่ครับหลีกไอพี่โตโน่ เอา go เย้ เอาให้พี่โตโน่ถอยก่อนเอาเก้ go
พ่อต้องลงน้ำไหม
เอาลงมาเลย เอาคราวนี้พอครับ เอาเทนเนอร์ลีก ไปเทนเนอร์ลีกแล้วลีกก่อน1 2 3 โอ้กล้องปลอดภัย กล้องปลอดภัยมาพี่โตโน่มา
จะเที่ยวป่ะ
มาเลย เฮ้ย เอาไปพี่นาวาไป
เดี๋ยวขึ้นทางนี้
ไปเลยไปเลยไปเลย เอาเลยครับพี่เตเลอร์มา
ลูกกี่โมเมตร
เออลบกล้องนะ
Oh no. Oh no, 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 no. สองรอบแล้ว
สองรอบแล้วลูก ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร อ้าวคนต่อไปเตรียมตัวนะ ไหนอะพี่โน่ อ้าวหนึ่งสองสาม เอามา ทักทายกับพ่อครัวครับครูนุครับ
ผมหมูย่างครับ
หมูย่างครับเดินทางมาจากภูเก็ตครับวันนี้ <laughs> หมูย่างภูเก็ต
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เราก็จะไปนะครับ มาเลยครับ
จอเลย เกาะไว้เกาะไว้เออ วันอัพไอโดอยู่
ไอ้โน่มันดึงขา จะปักไปเองเลยด้วยเอามือแม่กดหัวนอนลงน้ำ
ไป เปียกหมด
กิจกรรมในเวลากลางคืนคือ
ทำอะไรครับ
เล่นซ่อนแอบ
เอาใครเป็นคนแอบใครเป็นคน
เหมือนตีสามเลยอะตีสามผีจะมาหลอก
เอาใครเป็นคนนับใครเป็นคนแอบเอาพร้อมครับ
คนนี้เป็นคนนับคนนี้
พี่เทเลอร์เป็นคนนับใช่ไหม
ใช่
โอเคพี่นาวากับพี่โตโน่แอบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ้าวไปแอบครับไอพี่เทเลอร์นับครับ
ตากล้อง ตามคนนี้ด้วย
เออใช่ครับ
1 2 3 4 5 6 7
ตื่นแล้วยัง อ่ะ ช่วยเปิด ไปดูห้องอื่นดิเขาตื่นหรือยัง ตอนนี้เราออกจากวิลล่าแล้วนะจ๊ะ
ไป
เราจะไปไหนกันครับลูก
สวัสดี
เราจะไปทะเล
ร้านขนมจีนหน้าเล
เราจะไปหาขนมจีนหน้าเลนะฮะ
เด็กๆตอนนี้กินอาหารยันเสร็จแล้วผมอิ่มเรียบร้อยแล้ว
รับประทานกัน เรียบร้อยแล้วแต่ว่าก็ไปเที่ยวทะเลต่อใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ไปร้านแม่ม้า
โอเค เดี๋ยวเจอกันหน้าริมทะเลนะครับ รอบนี้ใครแพ้กินน้ำโอเคไหมครับ ใครเริ่มก่อน เอาจัดไปครับ
อันนี้เริ่มแล้วผมเริ่มแล้ว
เอาผมเริ่มแล้วเอานี่เป็นพ่อ
มันสินด้วย อ่าฮะ
เอาดีครับเอาดีครับ อันนั้นกดแล้วครับ พี่วากินน้ำ พอชนะใช่ไหม ชนะ ไปถ่ายรูปไปถ่ายรูป ไปก่อนไปยืนนะไปไหม เอาเก็บรูปไป ตรงนี้ลูกยืนไม่ได้เลย ไปลูกไป วันนี้เราเปลี่ยนรถกันอีกหนึ่งครั้งวันนี้มารถใครรถใคร
แม่หนึ่ง
รถแม่หนึ่ง
แม่หนึ่งครับ
แล้วตอนนี้เราจะไปไหนครับ
ทะเล แม่มา
ไปทะเล
ทะเลแม่มา
ไปทะเลแม่มะ
แม่ม้า
โอเค เอา1 2 3เย่หน่อย
เย้
โอเค
อย่าห้ามไปลึกๆนั่น
บรรยากาศของ ตรงนี้เขาเรียกว่าอ่าวท่าเลนนะครับเขาทอง ถ้าจำไม่ผิดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าผิดพลาดเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเพิ่งมาครั้งแรกนะครับเราพิกัดมาที่ร้านขนมจีน นะครับตั้งใจมากินขนมจีนหน้าเล นะครับ เป็นสปอนเซอร์ให้กับพวกเราด้วยวันนี้สำหรับขนมจีนหน้าเลนะครับ ตอนนี้เราอยู่ไหนครับ
ทะเลแล้ว
อยู่ทะเลแล้วครับอยู่ร้านขนมจีนหน้าเล เดี๋ยวจะพาไปดูร้านแม่มะก่อน เดี๋ยวให้เด็กๆเล่นทรายนี่ก่อนเดี๋ยวไปดูร้านแม่มะ เดี๋ยวไปดูร้านแม่มะเดี๋ยวไปดูร้านแม่มะ โอเค
เออเล่นใส่ได้ตรงนี้นะ
เดี๋ยวแนะนำร้านขนมจีนหน้าเลกับ
ไปสัมภาษณ์แม่ค้าเลยค่ะ
ครับแม่ค้าแม่มะครับ นี่
ขนมจีน
ทำความรู้จักแม่ค้าก่อนครับ
เฮ้ยสวัส่ดีค่ะ
นี สวัสดีครับ
นี่นะคะขนมจีนหน้าเลมีน้ำยา
มีน้ำยา
ไอ้นี้น้ำพริกหวาน ไตปลา ปลาตีนไก่ น้ำยากะทิ แล้วก็น้ำยาปูจะขายดีสุดนะคะ นอกเหนือขนมจีนเราก็มีลาบไก่ลาบเนื้อข้าวผัดด้วยนะคะ ไม่ใช่มีเฉพาะขนมจีนอย่างเดียว
โอเค
แล้วก็อยู่
ตรงนี้อยู่ตรงไหนครับ
กระบี่นะคะ อ่าวท่าเลนเขาทอง
โอเค
ใช่ นอกนี้มีไก่ทอดไก่ย่างทานกับขนมจีนได้ค่ะ
รสชาติไม่เผ็ดจัดจ้านใช่ไหมกินได้ทุกกลุ่มใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะกลางๆ
โอเคเดี๋ยวให้แม่มะทำงานก่อนครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งในใต้คลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย